เรื่องต่อไป ที่ผมจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องคั่นเวลา ระหว่าง เรื่องผี กับ เรื่องทั่วไป ผมและเบล อย่างที่ทุกคนทราบดีถ้าใครเจอใน live stream จะต้องเห็นผมกับเบลนั้นนั่งเล่นเกมอยู่ด้วยกันเป็นปกติ เราสองคนนี้ใช้ชีวิตกันเหมือนเกม co-op นะครับ เหมือนอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น ผมกับเบล ไม่ใช่ผมกับเบล ผม คือสูตรสำเร็จความชิบหายและสารตั้งต้น ผมพร้อมที่จะ ทำให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ และทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องที่อลังการได้เสมอ วันนั้นเนี่ยเป็นช่วงกลางวัน ผมพาเบลเขากลับบ้าน บ้านผมกับบ้านเบลเนี่ย ห่างกันประมาณ15 กิโล อ่ะแน่พวกคุณจะคิดว่าอยู่ใกล้กับบ้านพี่นัทใช่ไหมไม่ใช่นะครับอยู่คนละเส้นทาง ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรผิดปกติไปจาก วันธรรมดาทั่วไป เราก็ขับรถกันไปตามปกติ จนกระทั่ง ถึงบ้านเบล ความบรรลัยน่องก็ได้เกิดขึ้น เบลเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่า ผมอะเห็นผีง่ายเป็นคนจิตอ่อน ซึ่งเรื่องนี้ผมก็รู้กับตัวว่าผมเป็นคนจิตอ่อน แล้วผมก็ไม่อยากเห็นผีด้วย เบลเขากลับบ้าน เขาก็ไปหาแม่เขากับคุณพ่อ ซึ่งผม ได้รู้สึกเสียวสันหลังตั้งแต่จอดรถมอเตอร์ไซค์ลงที่หน้าบ้าน สิ่งที่เห็นต่อสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อ คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังก็พอ ผมเดินเข้าไปที่บ้านไอ้เบล อยู่ๆครับ ผมรู้สึกได้ถึงขนลุก สู้เหมือนแมวครับ เป็นความรู้สึกขนลุกสู้ที่ เหมือนมีความตายอยู่ตรงหน้า ทำให้ผม ไม่อยากจะก้าวไปข้างหน้า แต่ด้วยอะไรดลใจบางอย่าง หรือผมอาจจะเป็นคนหูแว่วไปเองนะตอนนั้น ผมเงยหน้าขึ้นไป ผมเห็นเงาของคนหนึ่ง เงาของบุคคลคนหนึ่งที่เป็นผู้สูงอายุท่านหนึ่ง ที่มองผมลงมา ด้วย อาจจะเพราะความสงสัยหรือความอาฆาตแค้น ผมก็ไม่ทราบ แต่ด้วยช่วงเวลาสายตานิดเดียวที่ได้สบตากัน ทำให้ผมเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ผมอยากจะกลับบ้านในทันที แล้วพอเบลเขาออกมาจากตัวบ้าน ผมก็บอกว่า เธอ พาเขากลับบ้านหน่อย เป็นอะไรเหรอ เออนะ พากลับบ้านหน่อย แล้วผมก็กลับบ้านมา ทีนี้ คุณผู้ชมอ่ะ อาจจะสงสัยว่า อาจจะเป็นคนสูงอายุที่อยู่ชั้นบน ไม่ครับ ผู้สูงอายุของบ้านไอเบลไม่มีใครอยู่ชั้นสองเด็ดขาด เพราะว่า คนที่จะอยู่ชั้นสองคือพ่อกับแม่ตอนกลางวัน ซึ่งตอนกลางวันเนี่ย ผมขอขยายความหน่อย ตอนกลางวันเนี่ยท่านไม่อยู่บ้าน สองคนเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยเขาไม่อยู่บ้านเขาไปทุ่งนา ฉะนั้น ที่จะอยู่ข้างบนเนี่ยเลยไม่มีคนอยู่ แล้ว พ่อใหญ่ ก็คือคุณตา กับแม่ใหญ่ที่เป็นยายจะอยู่ข้างล่างเพราะท่านสองคนเนี่ยเดินขึ้นบันไดไม่ไหว สิ่ง ที่ ผมเห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นภาพหลอนก็ได้ครับ เพราะว่า ผมเห็น อยู่ บนห้องไอเบล ใช่ครับ ผมเห็น เงาของผู้สูงอายุท่านหนึ่ง มองผมด้วยสายตาอาฆาต ผมก็เลย ร้อนรนที่จะกลับบ้าน แน่นอนว่าพวกคุณฟังดูมันอาจจะเป็นเรื่อง โอ้ย พี่คนนี้เล่าเนี่ย โม้ คุณอาจจะคิดว่าผมเป็นคนโกหกก็ได้นะครับ คุณอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ ซึ่งผมก็ขอให้วันที่ผมเห็นเป็นเรื่องโกหกเหมือนกัน นะครับ หลังจากกลับมาถึงบ้านเนี่ย ผมก็ถามเบลว่า เธอ บ้านเธอเนี่ย มี พ่อปู่หรือพ่อตาเนี่ย ศาลปู่ตาเนี่ยคอยคุ้มครองอยู่ใช่ไหม ซึ่งผมก็ ไม่ขอลงรายละเอียดตรงนี้ ผมก็ถามเบลไป ซึ่งคำตอบที่ผมถามไปได้รับการ correct หรือ approve การยืนยัน ทุกอย่างจากปากเบล แล้วก็ กับญาติผมหรือเพื่อนๆผมที่เขา รู้จักที่นั่นก่อนอยู่แล้ว เป็นอย่างดี ข้อสันนิษฐานของผม ถูกต้องทุกประการ เลยทำให้ผม ไม่กล้าออกไปข้างนอก หรือไม่กล้ากลับบ้านไอเบล ด้วยสักพักหนึ่ง ซึ่งปัจจุบัน มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าเห็นแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว มันเป็นครั้งแรกที่ผมไปบ้านเขา ฉะนั้น ท่านอาจจะสงสัย ว่าไอ้หนุ่มสีตานี่เป็นใคร ท่านก็เลยชะโงกหัวมามอง ซึ่ง ผม ก็ ภาวนาแต่ว่าอย่าเพิ่งพาผมไป ผมก็กลัวเป็นเหมือนกัน นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก ถ้าใครที่ว่างมาพิสูจน์ดู ก็ มาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมพาไป หรือจะมาเจอจะๆที่บ้านผมเลยก็ได้นะครับ